ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ ผมได้มีโอกาสคุยกับประธานเจ็ตสกีโลกที่เขาเดินทางมา เขาบอกว่าในรอบปีนี้ถือว่าการแข่งขันที่ที่ประเทศไทยที่พัทยานั้นเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าเรายกระดับมาตรฐานพวกนี้ให้สูงขึ้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ของมาตรฐานของประเทศไทยนะครับว่าถ้ากีฬาคุณจัดการกันได้อย่างนี้ การบริหารประเทศการลงทุนการท่องเที่ยว คุณก็น่าที่จะดี ใช้เจ็ตสกีให้เป็นประโยชน์เอาเจ็ตสกีไปแข่งตามเมืองท่องเที่ยว เมืองทะเล เมืองชายหาดเนี่ยจะโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยอีกมหาศาล อย่างวันนี้ถ่ายทอดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ สมมุติเจ็ตสกีไปเช่น ไปเกาะพะงัน ไปเกาะลันตา ไปเกาะเต่า ไปเกาะนางยวน ไปเกาะพะยาม ไปตามจุดที่การท่องเที่ยวมองว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของประเทศอะแล้วใช้กีฬาเนี่ยเป็นพาหนะ เป็นสื่อ ฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเขาพร้อมที่จะทำงานใหญ่ๆมากกว่านี้ได้อีกเยอะ ถ้ามีการสนับสนุน ถ้าถ้าจัดงบประมาณให้เพียงพอนะ สมาคมกีฬาแต่ละสมาคมนะ มีหน้าที่ต้องทำอย่างนี้นะ แต่ว่าจะต้อง เชื่อมโยงกับซอฟต์พาวเวอร์ เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมต่างอื่นที่พิสูจน์ได้นะ แล้วให้พวกเขาเนี่ยเป็นพาหนะ พาเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเดินไปในแนวทางนั้นนะนะ ผมว่าจะมีประโยชน์มาก เรามีองคาพยพที่จะช่วยประเทศเยอะ แต่ว่าต้องช่วยกันสนับสนุนต้องเข้าใจเขา